สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่อง Natnapascha ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดนัดค่ายจิรประวัติวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ จะมาถ่ายร้านลูกชิ้น ปิ้งนะคะ แท้จากสิงห์บุรีเลย ร้านนี้นี่มีความแบบสะดุดตามากๆเลยก็คือว่าเขาปิ้งลูกชิ้น2เตาเลยนะคะ แล้วก็ ปิ้งเยอะ แล้วก็มีลูกค้าเยอะนะคะ เมื่อสักครู่นี้แอบเห็นน้ำจิ้มคือแบบ เหนียวเข้มข้นมากนะคะค่ะ สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะจ๊ะ โอ้โห ปิ้งหลายเตาเลย ค่ะ มาแล้ว ชื่อร้านลูกชิ้นหมวดดื้อใช่ไหมคะ หนูพูดถูกปะ ชื่อร้านหมวดดื้อไม้ละ10 บาทนะคะ ลูกชิ้นปิ้งแท้จากสิงห์บุรีนะคะอันนี้ก็คือมีลูกค้ามานะจ๊ะ มีลูกชิ้นอะไรบ้าง ก็จะมีเนื้อเอ็นเนื้อหมูเอ็นหมู แล้วก็มีพวกไส้กรอกนะคะ อันนี้คือลูกค้าเลือกแล้วนะจ๊ะ อันนี้จิ้มใช่ไหมจ๊ะ นี่ดูเพื่อนๆดูน้ำจิ้มคือเหนียวมากเนี่ยค่ะ จิ้มไปนิดเดียวคือติดแล้วนะคะเนี่ย โอ้โห นี่เรียกว่าเป็นจุดเด่นของทางร้านเลยก็ว่าได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ลูกค้าเขาก็มาเลือกซื้อเรื่อยๆนะคะ ตลาดนัดค่ายจิรประวัตินะคะ ขายวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ นี่ค่ะ ข้างๆร้านขายส้มตำด้วยนะจ๊ะ ปลาร้าหอมมากค่ะ
10 บาททุกไม้ ส้มตำน้ำก็มีนะคะ ชาไข่มุก20 บาทตักทุกเม็ด
นี่ค่ะ ร้านนี้จะเป็นจุดเด่นมากๆเลย ก็คือว่า คือเขาเรียงร้านลูกชิ้นได้สวยมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มเข้มข้น แล้วก็มีผักแก้มด้วยนะคะ น้ำจิ้มคือเหนียวมาก น้ำจิ้มคือสุดมากค่ะเพื่อนๆดูค่ะ นี่ แล้วเขาก็จะมีพวกผั
ลูกชิ้นนะคะ 10 ไม้ 10 ไม้
กแถมให้ด้วยนะจ๊ะ
10 บาท ไม้ละ10ปิ้งไม่ทันเลยเนี่ย
<laughs> นี่เป็นลูกชิ้นเนื้อ นะคะเอ็นเนื้อนะคะ เอ็นหมู เอ็นหมูน่ากินมาก อันนี้อะไรคะ
หมูล้วนจ้า
หมูล้วนนะคะหมูดี หมูดี อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาก็มีนะคะ
ลูกชิ้นปลาจ้ะ ของเราเป็นปลาอย่างดีปลาแท้นะคะไม่คาวจ้ะ
ปลาแท้ไม่คาวแล้วก็อันนี้เป็น
เป็นลมควันหนังกรอบจ้ะ
ลมควันหนังกรอบนะจ๊ะแล้วนอกจากนี้ก็ขาย
สลัดโลจ้ะ
เท่าไหร่จ๊ะสลัดโล
สลัดโล30 บาทจ้ะ
30 บาทนะจ๊ะแล้วก็มีไส้กรอกด้วยเมื่อกี้เห็น
จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่เราหมดแล้ววันนี้
อ๋อวันนี้หมดแล้วมีอะไรบ้างคะช่วยนำเสนอหน่อยค่ะ
มีฮอทดอกชีส
ค่ะชีส
เต้าหู้ปลาจ้ะ
เต้าหู้ปลา นะคะแล้วก็มีอันนั้นหมูยอปะคะ
หมูยอ
หมูยอด้วยนะจ๊ะแม็ก
จิ้มเลยนะจ๊ะ
เลือกเลยเดี๋ยวเลือกเอ็นเนื้อให้เขาอันนึงเอ็นหมูอันนึงแล้วก็แม็ก จ้ะ หมูของเขาเอ็นหนึ่งนะเอ็นเนื้อหนึ่งเอ็นหมูหนึ่งแม็กยังไม่ได้เลือกให้โมเลย
อันนี้เอ็นเนื้อนะคะ
น่าเอ็นเนื้ออยู่นี่ค่ะ
ของเรามีเกี๊ยวเลยนะคะแล้วก็มีลูกชิ้นเป็นโลด้วยจ้ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ เอ็นหมูด้วยค่ะแม็กจิ้มดิ จิ้มด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะนี่ของหนูจิ้มเลยจ้ะ จ้า ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเลยนี่ค่ะโอ้โห น้ำจิ้มทำเองหรือเปล่าคะ
น้ำจิ้มทำเองจ้ะน้ำจิ้มมะขามเปียกจ้ะ
น้ำจิ้มมะขามเปียกทำเองนะคะนี่ <laughs> นี่จ้า แล้วเขาก็มีผักแถมด้วยนะคะนี่
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ70จ้ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงจ้า
ของเราจะขายตี 5ถึงเที่ยงแต่วันนี้คงไม่ถึงแล้วแหละ
อ๋อตี 5ถึงเที่ยงหรือจนกว่าของจะหมดเนาะ
ใช่จ้ะ
ที่ร้านหมวดดื้อหมูปิ้งแห่งนี้นะคะลูกชิ้นปิ้งพูดผิด ที่ร้านหมวดดื้อลูกชิ้นปิ้งแห่งนี้นะคะ
แยกน้ำจิ้มไหมคะแยก10แถม1นะคะ
10แถม1ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อหมูแท้สิงห์บุรีนะคะน้ำจิ้มมะขามรสเด็ดนะคะนี่ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลยนะคะนี่ ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยชิบ แล้ว ที่ตลาดนัดแห่งนี้ก็มีของกินของขายมากมายเลยนะคะ แล้วก็ทางร้านบอกเพิ่มเติมว่ามีขายเกี๊ยวทอดด้วยนะคะ นี่ค่ะ เกี๊ยวทอดคือตรงนี้ มีเกี๊ยวทอด นี่ค่ะ ขายน้ำจิ้มด้วยนะ แล้วก็มีลูกชิ้นหมูอะไรขายด้วยนะจ๊ะ นี่แท้จากสิงห์บุรี แม็กตัง น้ำจิ้มเข้มข้นไม่เหมือนร้านอื่นๆทั่วไปเลยนะคะ เข้มคือแบบ เหนียวมากแบบติดลูกชิ้นเลยอะค่ะ นี่นะจ๊ะ ลูกค้าก็เยอะด้วยนะจ๊ะเนี่ย แตงกวาเขาก็แบบปลอกนะคะ อ่ะ มีโค้กวุ้นด้วย น้ำจิ้มแทบจะดูดลูกชิ้นไปเลย
ติดมากเลยเนาะ
ค่ะ
พี่ชอบผัก
นี่ของเขาเป็นแตงกวานะจ๊ะ
แช่น้ำแข็งด้วย
แช่น้ำแข็งด้วยนะจ๊ะ เผลอแป๊บเดียวลูกค้าเต็มอีกแล้วนะคะเนี่ย
ของพี่ก็จิ้มไปเลย
แป๊บนึงค่ะ
โฆษณาให้ด้วย คนยกค่ะอร่อยน้ำจิ้ม
ขอบคุณค่ะ
แซ่บ ดีอ่ะ ของก็ดีเห็นไหมล่ะ
น้ำจิ้มเข้มข้นมาก
เข้มข้นดิ
ขายลูกชิ้นวันละกี่โลคะ
ประมาณ200 โลต่อวันนะจ๊ะ
200 โลต่อวันนะคะ ขอบคุณค่ะ
จิ้มไหมคะ
10 บาทแค่10 บาทลูกชิ้น จะหมดแล้ว ไม่เสียสีมาเนี่ย
มาตอนผักหมดกระมังซะแล้ว
ทางหมดกระมังตอนแรกต้องเป็นเต็มกระมังแน่เลยใช่ไหมคะ
สองกระมังจะสวยมากถ้ามีผักเยอะ
อ๋อ ขายลูกชิ้นวันละกี่โลคะ
ประมาณ200 โลต่อวันนะจ๊ะ
200 โลต่อวันนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะลองกินลูกชิ้นกันนะคะ เริ่มจากเอ็นหมูก่อนเลย โอ้น้ำจิ้มเขาแบบ เหมือนจะเผ็ดเลยอะ มันมีความแบบว่า รู้เลยว่าต้องกรึบ
กินอะไรเส้นอะไรหน้าอะไร
อร่อย น้ำจิ้มอร่อย ลูกชิ้นก็อร่อยค่ะ
ลูกชิ้นอร่อย
มันมีความแบบว่า เด้งสู้ฟันนะคะลูกชิ้นกัดไปแล้วมันกรึบๆอะค่ะ อร่อย
ลองขอชิมดิโอ้โหหกแล้วเนี่ย
ต่อไปเราจะมาชิมเอ็นเนื้อกันนะคะ
หยดแล้ว กินหวานเลย
เอ็นเนื้ออร่อย ลูกชิ้นก็มีความหวานเผ็ดไง หอมลูกชิ้นมากเลยอ่ะเขาแบบใส่เครื่องเทศแบบพวก กระเทียมพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยมันหอมนะคะแล้วก็เด้งสู้ฟัน แป้งน้อยหรือไม่มีแป้งเลยอ่ะเนี้ยอร่อย แตงหน่อยแตงหน่อย
ได้ไหม
อร่อย ไม้10 บาทไม่แพงเลยนะคะ เนื้ออร่อยยืนหนึ่งโอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย